ใส่ได้ทุกชนิดเลยนะคะนี่ ต้นไม้แข็งแรงใบสวยค่ะ เสน่ห์จันโกเมน เต็มกระถางเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวยายเก๋จะมาหาคำตอบนะคะ ว่าเปลือกไข่นี่สามารถเฮ็ดปุ๋ยแล้วก็เห็นผลจริงบ่นะคะ ที่ไปใส่บอนสี มันงามอีหลีบ่นะคะ เดี๋ยวมาหาคำตอบกันนะคะ นี่มาดูกันนะคะ บอนสี ที่ใส่ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ นี่แทงยอดออกมา แข็งแรงมากเลย ใบก็สีสวยค่ะ สีสวยมากเลย ดูกระถางนี้นะคะ แตกกอเต็มเลยค่ะ แทงยอดออกมาเรื่อยๆ เต็มกระถางเลยค่ะ ใบใหญ่ ใบใหญ่ด้วยค่ะ แข็งแรงนะคะ สีสดใสเลย เพราะฉะนั้นกันนะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่นี่เฮ็ดให้บอนสีกัดสีสวยแล้วก็แข็งแรง แตกกอเต็มกระถางเลยค่ะ ได้ผลอยู่ค่ะ นะคะ จะเปรียบเทียบให้ดูกับกระถางที่ไม่ได้ใส่นะคะ นี่ค่ะ กระถางที่ยังไม่ใส่ คือบ่ บ่ บ่แข็งแรงเนาะค่ะ แล้วก็บ่ บ่แทงยอดขึ้นมา บ่แตกกอนะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่นี่เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ เรากินไข่ทุกมื้อก็เก็บไว้ ทำใช้ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ วิธีเฮ็ดปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆเนาะค่ะ ปุ๋ยเปลือกไข่ ดินนี่ดินผสมใบก้ามปู แล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ คือขี้วัว ขี้งัวแห้งเนาะค่ะ กับเปลือกไข่ เปลือกไข่เราไปตากแดดให้มันกรอบแล้วก็ไปทุบ ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ทุบๆเนาะค่ะ ให้มันละเอียดจั่งซี้ แล้วก็นี่ค่ะ ใส่ผงชูรสลงไป ช้อนหนึ่งนะคะ ค่ะ ใส่ไปอีกนิดนึง กะเอาเด้อค่ะ บ่มีส่วนผสมบ่ตายตัว กะเอา แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนมันมีเชื้อราเนาะค่ะ ก็ใส่ตัวนี้ค่ะ ขี้เถ้า ใส่ขี้เถ้าเข้าไปจัก จักสองช้อนนะคะ ขี้เถ้าไปกันเชื้อราเชื้อโรค หน้าฝนนะคะ แล้วก็ผสมเข้าไปนะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่นี่สามารถใส่ได้ทุก ต้นไม้ได้ทุกชนิดนะคะ พวกไม้มงคล ก็ใส่ได้ค่ะ ที่เราปลูกใส่กระถางนะคะ คนให้เข้ากัน นี่เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ก่อนจะใส่ก็ต้องพรวนดิน พรวนดินก่อนนะคะ พรวนดิน แล้วก็รดน้ำตามปกติค่ะ ก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ สามารถใส่ได้กับไม้มงคลทุกชนิดนะคะ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้นี่ค่ะ ใส่ได้ทุกชนิดเลยนะคะนี่ ต้นไม้แข็งแรงใบสวยค่ะ ไม้มงคลนะคะ เสน่ห์จันโกเมน เต็มกระถางเลยค่ะ ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ สวยงาม